เห็นใครคะ
ผมเห็น
<laughs> เห็นมานานแล้วยังคะ
ดูสัก3 ครั้งได้ครับ
3 ครั้ง แล้วนอกจากเห็นอาจารย์แล้วเห็นอย่างอื่นด้วยไหมคะ
อ๋อเห็นครับ
เห็นอะไรบอกมาดัง
เห็นท้าวเวสสุวรรณ
ๆ เห็นที่ไหนจ๊ะ
อยู่ข้างหลังอาจารย์
อยู่ข้างหลังอาจารย์ตลอดเวลา
ใช่
ค่ะ
ฮะ
แล้วยังไงอีก
ก็เห็นรัศมีสีแสงที่เป็นทั้งหมด7 สี
ฉับพลันรังสี
ฉันสีถือว่า7เนาะสัตรังสีดีกว่าเพราะฉับมัน6
6ค่ะ
อันนี้สัตรังสีแล้วกันเป็น7 สี
แถมมาอีกสีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ฮะ แล้วก็เห็น
เห็นตรงไหนคะ
เห็นที่
สีเนี่ย
สีนี้ส่งมาจากข้างบนลงมา
ลงมาตรงไหนคะ
ตรงที่อาจารย์
ศีรษะใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
แล้วยังไงอีก
แล้วก็สถานที่ก็รู้สึก มันจะมีเทพพรหมค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นะฮะก็เห็นอย่างนี้
ทุกพระองค์
ก็ทุกองค์ก็จะมาจะอยู่ข้างบนจะอยู่สูงสักหน่อย
ค่ะ
ต้องผู้มีบารมีถึงจะมองเห็นเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
ก็สิ่งนี้ไม่ใช่สามารถที่จะเห็นด้วยตา ก็ต้องใช้ทิพยจักษุญาณ
ต้องใจ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
นะฮะ
แล้วเห็นอะไรอีกคะ ท้าวเวสสุวรรณจะอยู่ข้างหลังตลอด
ใช่ครับใช่
แล้วท่านช่วยอาจารย์ทำอะไรบ้างจ๊ะ
ก็ ดูกรรมแก้กรรมรักษา
ค่ะ คอยบอก คอยกระซิบ
ก็บอกคอยกระซิบถูกต้องครับ
<laughs> แต่คนเขาไม่รู้ตัวที่มานั่ง แต่คุณเห็นน่ะดีแล้ว
ครับ
คนเขาจะได้กระจ่างไงว่าทำไมอาจารย์อุบลดุ
อ๋อ ไม่ดุหรอกครับ
ค่ะ
ใจดี ลูกลุงพุทธใจดี
<laughs> ลูกลุงพุทธเลย
ลูกฉันเอง <laughs> บอกลูกฉันเอง
<laughs> ลูกฉันเองฉันต้องช่วย
ครับ ท่านต้องช่วย
อ่ะ
ให้มันใช้กรรมมั่ง
<laughs> แล้วท่านช่วยทำอะไรอีก
อะไรนะฮะ
ลุงพุทธเนี่ย
ก็
ไม่ใช่ลุงพุทธหรอก ไม่เคยเรียกท่านลุงเลย
แต่ท่านฤาษีลิงดำเรียกลุงอ๋อ
แล้วหลวงพ่อเรียกลุงพุทธ
ผมว่าไม่ใครให้อ๋อเรียกลุงพุทธว่า
ค่ะ แล้วเห็นหลวงพ่อไหม
เห็นครับมัน
อยู่ตรงไหนอะ
อะไรฮะ
เวลาอาจารย์บำบัดหลวงพ่ออยู่ไหน
<laughs> แต่ถ้าผมเห็นนะอยู่จะอยู่ศีรษะ ใช่ครับ
นั่งเลยเนี่ย
ครับผม
นั่งอยู่เนี่ย
ศีรษะ
เวลาอาจารย์ตบคนอ่ะ
ครับ
ท่านไหนช่วยตบ
ก็ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณที่หายเพราะว่าท่านตบใช่ไหมคะ
ตบใช่ครับท่านแก้กรรมได้ดูกรรมได้รักษากรรมได้นะช่วยได้เยอะมากเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ คุณเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหรือเปล่าคะ
ผม ลูกของลูกศิษย์ดีกว่า
ลูกของลูกศิษย์เคยฝึกมโนมยิทธิไหมคะ
อ๋อเคยครับ
เคยตกลงได้มโนมยิทธินะคะ
ได้ครับ
แล้วทำไม ถึงมาดูรายการนี้
วันนั้น
พอดีวันนั้นเปิ
พอดีคุณแม่เปิดผมก็ดู
ดเจอ
แปลกดู
ค่ะ
แล้วก็สนใจ
แล้วความแปลก แปลกฮะ
แปลกแปลกตรงไหนอ่ะ
แปลก แต่เอ๊ะมารักษาคนแล้วก็จะมาขายของด้วย แนวทางใหม่ขอดูหน่อยฮะ
แล้วตกลงขายไหม
อะไรนะฮะ
แล้วตกลงขายไหม
ไม่ขายครับผม
ซื้อก็ไม่ขายอีก
ไม่ซื้ออ้าว <laughs> ซื้อก็ไม่ขาย
แล้วตกลงขายยังไงเนี่ย
อาจจะเป็นวิธีใหม่ก็ได้ผมคิดตอนแรกผมคิดนะ
คิดเป็นเทคนิคการตลาดเอาไปใช้ได้นะเทคนิคเนี้ย
สงสัย อะไรนะฮะ
ตอนที่ดูในรายการทีวีเนี่ย คุณรู้ได้ยังว่าของแท้หรือของเทียม
ผมพอดูปุ๊บผมก็ มองขึ้นมาต้องส่งจิตไปถามปั๊บปั๊บตอบของจริง
ของจริง
อ่า
ถามใคร
<laughs> อะไรนะฮะ
ถามใครถามหลวงพ่อหรือถามพระพุทธองค์หรือถาม
ถามพระองค์ครับพระองค์ครับนี่เป็นยังไงฮะเขาเอาท่านมาอ้างขายของหรือเปล่า ใช่ไหมฮะต้องถามพระองค์เอง
ใช่ไปนรกไม่รู้ขุมไหนเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเอาพระพุทธองค์มาอ้างแบบนี้แล้วเขียนข้อความในทีวีด้วยนะ
ถูกต้อง ใช่
บังอาจมากเลยอาจารย์อุบลเนี่ย
โอ้ทำไมเขากล้าใช้ขนาดนี้ปุ๊บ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 อ๋อพอจะ
แล้วมันจริงไหม
ก็จริง
ตอนแรกไม่กล้าเขียนค่ะ
ครับ
ไม่กล้าท่านบอกว่าไม่กล้าก็แปลว่าเจ้าไม่เชื่อ
อือฮึ
ถ้าเชื่อก็ต้องกล้า
ต้องกล้าที่จะทำ
ใช่ไหมคะเหมือนหลวงพ่อฤาษีอ่ะเป็นพระองค์เดียวในประเทศไทยที่กล้า
ใช่
บอกว่าเนี่ยได้ไปสวรรค์มาไปนรกมาไปพบพระพุทธเจ้ามาเห็นอะไรมา
ใช่ ถูกต้อง
ไปสวรรค์ตอนไหนไปลุงพุทธพาไปนรกตอนไหน
ใช่
พระองค์อื่นกลัวข้อหาอวดอุตริ
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์อุบลก็เหมือนกันกลัวคนหาว่าบ้า
อือฮึ
นะคะ ก็หลวงพ่อก็บอกว่าถ้าเองกลัวเขาหาว่าบ้าก็แปลว่าเองไม่เชื่อข้า
อือฮึ
เองไม่เชื่อข้าเองมาให้ข้าช่วยโน่นนี่ทำไมอะ
อือฮึ
ลูกเองจะตายเองก็เรียกข้า
อือฮึ
ผัวเองตายเองก็เรียกพระพุทธองค์ก็รอด
เหรอ
แล้วก็เองก็รู้ว่าจริงแล้วทำไมเองไม่กล้าพูดออกทีวีอ่ะ
อ๋อเนาะใครจะเชื่อเรา ใช่ไหมครับ
ก็เห็นเชื่อกันทั้งหมดนี่
ครับ
คุณยังเชื่อเลย
เพราะผมเห็นนะฮะ
ค่ะ
ผมเห็นปุ๊บก็เรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีใครทำไงประเทศไทยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาไม่กล้าไง
ใช่ครับ <laughs>
ก็หลวงพ่อบอกว่าถ้าเองเป็นลูกข้าเองก็ต้องกล้าเหมือนข้า
แต่บางแอบอ้างเยอะมั่วก็เยอะ
แอบอ้างมั่วนิ่ม
ใช่ฮะหมอดูก็เยอะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วจะวนมั่วไหม
นะฮะ
มั่วไหมเนี่ย
ไม่มั่วครับผม
<laughs> แอบอ้างไหม
<laughs> ไม่ได้แอบอ้างแต่ว่าเป็นเรื่องจริง
ค่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอ่ะคือนรกสำหรับการแอบอ้างเบื้องสูง
ถูก
ชีวิตเลือดเนื้อร่างกายและวิญญาณของอาจารย์บนถวายพระพุทธองค์ไปแล้ว
โมทนาสาธุครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจึงเต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาที่ท่านก็เป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาช่วยในการบำบัด
ใช่ ครับ
นะคะและ
ที่สนับสนุน
ที่มาสนับสนุนและที่คุณมาวันนี้
ครับ
คุณก็มาได้เห็นอะไรด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ก็
คุณใช้มโนมยิทธิในตอนที่เข้ามาใช่ไหมคะตอนที่มานั่งตรงนี้
อ๋อไม่ ลงปุ๊บก็อ๋อทีนี้แค่ภูมิเยอะนะเห็นก็เห็นเลยผมเริ่มกำหนดผมก็เห็นแล้ว
จริงๆไม่ต้องกำหนดหลวงพ่อฤาษีบอกว่าถ้ากำหนดนี่ยังถือว่าช้า
ใช่นะนี่ผมปุ๊บอ๋อที่ผมเยอะพลังงานเยอะที่นี่แสงเยอะสีเยอะโอเคใช้ได้อย่างหนึ่งที่เห็นก็คือมีธรรมจักรด้วยครับ
ก็คือมันต้อง ธรรมจักรค่ะ
น่าสนใจดีแต่ว่าปฏิบัติธรรมค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อยู่ตรงไหน
ฮะสีสามเหมือนกัน
ศีรษะ
ใช่
ค่ะเห็นมนุษย์ต่างดาวไหม
อ๋อเห็นตั้งแต่เดินก็เดินเห็นนะต้องไม่ครับเดินเยอะแยะไปหมดนะ
ค่ะ เยอะมาก
ใช่ครับก็เดิน
ค่ะตกลงคุณชื่ออะไรยังไม่ได้ถามเลย
ตรง ผมชื่อประทีปครับ
ประทีปนามสกุลอะไรคะ
ยอดวสิงห์ครับ
ยอ
วสิงห์
ดวสินอยู่กรุงเทพเหรอคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะเป็นเจ้าของ
ฮะ
ร้านขายวัสดุก่อสร้างชื่อร้านอะไรจ๊ะ
ใช่ สุนทรวานิชครับ
สุนทรวาริศวันหลังอาจารย์จะได้ผ่านไปแวะขอข้าวกิน
โอ้ได้เลยครับ
<laughs> นะคะ
เชิญเลยค่ะ
แล้วคนนี้เป็นใครคะ
พี่สาว
พี่
พี่สาวค่ะ
ครับ
พี่สาวนี่
คุณแม่
คุณแม่ครับ
มามี
ค่ะ
ตอนนี้
นะคะพี่สาวชื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อรัฐกิตาค่ะ
นามสกุล
ยอดวสิงห์ค่ะ
ยอดวสินคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อขาหุ้ง
ฮะ
ขาหุง
ชื่อขาหุ้ง
ขาหุงค่ะ
ขาหุ้งนามสกุล
ค่ะ
แป้
แป้
ว่างๆก็เข้าไปนั่งในพีระมิดได้นะคะ
อ๋อครับผมครับ
จะได้เห็นอะไรมากกว่านี้
อ๋อครับผม
นะคะ
ครับ
เผื่อพบฟาโรห์แล้วมาเล่าให้ฟังนะ
อ๋อพบอยู่แล้วครับฟาโรห์พบแล้วหมดแล้วครับ
พบแล้ว
พบหมดแล้วครับฟาโรห์นี่
พบกี่พระองค์อะ
ก็แล้วแต่จะเรียกองค์ไหนก็ได้
คุณเห็นพระนางเนเฟอร์ตารีไหม
มีพระตรี
คุณขอเห็นเลย
เชิญนะ
เห็นหน้าตาเป็นยังไง
ครับผมครับ อ๋อ คล้ายๆคนข้างๆผมเลยครับ
คล้ายๆเหรอ
คล้ายๆคล้าย
แล้วเห็น
ๆเขาบอกสวยไม่เท่า
อะไรนะคะ
บอกสวยไม่เท่า
อุ้ย
เขาไม่มีความเมล่าชายออก
โอ้
เขาบอกอย่างนี้ครับ ถ่อมตัว
สองตัว แล้วเห็นพระนางคลีโอพัตราไหม เห็น
มาแล้ว
มาแล้ว
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
สวยไหม
สง่างามต้องบอกสง่างามดีกว่า
สง่างาม
สง่างาม
ค่ะ
น่าเกรงขาม
ระหว่างคลีโอพัตรากับพระนางเนเฟอร์ตารีใครสวยกว่ากัน
คือว่าถ้าตานี้ก็ถือว่าสง่างาม
ค่ะ
แต่เนเฟอร์ตารีนี่สวยหวาน
ค่ะ
หวานมัดใจมากกว่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วใครที่ช่วยเหลือในการ บริหารจัดการที่เนี่ย
ก็ต้องเป็น เนเฟอร์ตารีฮะ
ใครคะ พระนางเนเฟอร์ตารี
ใช่ครับ
เอ๊ะนี่เขาของจริงนะ
อะไรฮะ
<laughs> เขาของจริงไม่หรอกรู้ว่าจริงอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นการ
ของจริงครับของผมของจริง
ทดสอบแต่ไม่ได้ลองภูมินะ
ฮะ อ๋อเป็นปกติครับ
ขอบคุณคุณเลยนะ
ครับ ประเทศครับ
มีชื่อเล่นไหม
ไม่มีครับ
เรียกประทีปเลยนะแปลว่าแสงไฟแสงสว่าง
ได้เลยครับ ถูกต้องครับ
นะคะก็คุณก็ได้นำแสงสว่างอีกดวงหนึ่งมาสู่บ้านสวนพีระมิดนะคะ
ครับ
ค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุครับสาธุสาธุอนุโมทา
สาธุ ค่ะ
เราสร้างพีระมิด
มิ
ค่ะได้ค่ะ
เราร่วมสร้าง
สร้างกี่องค์คะ
สามองค์
สามองค์
3 องค์นี่เราไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลยนะ
ไม่เคย
แต่เรามีบุญสัมพันธ์กันมา
เคยเห็นทางทีวี เห็นในทีวีนะคะ
เป็นเรื่องปกติฮะ
นะคะอนุโมทนาบุญเลยค่ะ
ครับผมสาธ
เราได้ 90%
ุสาธุสาธุอนุโมทามิ30,000
ค่ะเป็นเงินเท่าไหร่คะ
บาทครับผม
ช่วยใส่ตู้เลยค่ะ นะคะ คุณนึกออกไหมว่าคุณเคยอยู่กับอาจารย์มา
อะไรนะฮะ
คุณเคยอยู่กับอาจารย์มานึกออกไหม
อ๋อรู้ครับ
รู้นะคะ
รู้ครับก็ถ้ามีเขาบอกมีบุญสัมพันธ์ก็ต้องมาช่วยเหลือกัน
ที่อียิปต์
ถูกต้องครับเดี๋ยวผมต้องไปอยู่แล้วเหมือนกัน
ค่ะ แล้วมีศรัทธาไหมคะที่มา
ศรัทธา 100%
<laughs> ศรัทธาใคร
เพราะว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยฮะผมสวดมนต์ทุกคืนเลยสวดพาหุงของพ่อพวัน
<laughs> ค่ะ แล้วไม่คิดว่าอาจารย์อุบลเอาพุทธเจ้ามาล้อเล่นเหรอ
ไม่ใช่ แต่ว่าผมคิดว่าผมยังทำไม่ถูก
ไม่ใช่ศรัทธาพุทธเจ้า แต่อาจจะคิดว่าอาจารย์อุบลน่ะแกบาปหนาขนาดนี้คุณยังมาหาอีกเหรอ
ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยที่มหาอาจารย์บนเนี่ยเนื่องจากว่าพูดตามตรงเลยว่า ไปหาหมอวิทยาศาสตร์หาหมออะไรกันแล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
คือ สุดท้ายก็คือ สวดมนต์ มาเป็น 2-3 ปีนั้นฮะตั้งแต่
ค่ะ
early retire มาแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เริ่ม ที่ฟังอาจารย์บนพูดว่า บุญอะไรก็ไม่เท่ากับอุทิศส่วนกุศลเท่ากับนั่งกรรมฐานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมก็ลองนั่งดูแต่มันใช้ประมาณไม่เกิน5 นาทีมันก็ ใจมันก็จะออกแล้วแต่
มันไม่สงบ
ยังไม่สงบแต่พยายามจะนั่งครับ
เดี๋ยวก็วอกแวกคิดโน่นคิดนี่ค่ะ
พยายามจะนั่ง ก็เลยคิดว่าผมคิดว่ายัง